ครับ
เราได้มานับถอยหลังพร้อมๆกันแบบนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นโปงลางสะออน
พูดตรงๆว่าผมก็ตื่นเต้นเหมือนมากเหมือนกัน แล้วก็ดีใจด้วยที่เราได้มา
โอเค แม่นะไม่ใช่นักร้องอาร์
นับถอยหลัง
เอสหรือแกรมมี่นะครับแต่เป็นโปงลางสะออนนะครับคนนี้
ก้าวเข้าสู่ปีสองพันสิบสี่ พร้อมๆกันมีความสุขมากๆจริงครับ
แล้วก็นักร้องหมอลำ นะ
ซึ่งวันนี้
โอเคใกล้แล้วครับตอนนี้
คนไทยทั่วโลกนะครับ
เสียดายเรามีพูดอยู่แค่นี้ครับไปซื้อได้แค่นี้ครับ
ก็ดูพวกเราอยู่ที่ Asiatique The Riverfront นะฉะนั้นเนี่ย
ภูเขาทองปิดฮะ
นับเสียงให้ดังๆให้สุดพลังและสุดใจเลยนะฮะ
จริงๆถ้าทำเองป่านนี้คงจะ
ใช่แล้วค่ะโดยสักครู่นะคะจะขึ้นจอทางด้านหลังนะคะที่สามสิบวินาทีนะคะและอย่างที่เราตกลงกันนะคะว่าสิบวินาทีสุดท้ายเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ค่ะ
ได้ลูกใหญ่กว่านี้นะครับสูงเท่าตึกใบหยก แต่ต้องซื้อโอ่งมังกรมาจุดนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่ โอ่งเล็กๆไปก่อน
เอาละครับ
นับนะครับยี่ห้ายี่สี่
ขอ เสียงกรี๊ดเบาๆนะฮะ
เริ่มแล้วนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ
เป็นกำลังใจหน่อยดูซิว่าคนไทยที่อยู่ที่ Asiatique The Riverfront เสียงดังขนาดไหนขอเสียงหน่อยนะ
เชิญได้เลยนะครับมาเขาดาวด้วยกันตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมครับ สิบสี่ สิบสาม สิบนับพร้อมกันครับนับพร้อมกัน เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาทานอาหารที่ศูนย์อาหาร Seven Days เราได้ทุกวันเลยนะครับทุกเวลาเลยเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ และเดี๋ยวปีหน้าเราจัดชิงช้าสวรรค์มานี่ นะครับลงทุนเยอะกว่านี้หน่อยสักอีกสักสิบล้าน <laughs> เป็นจะเป็นหนี้ไม่รู้ว่าโอ้ อ่ะ เดี๋ยวลงทุนชิงช้านรกเอาไว้ที่นี่แล้วกันเพราะสวรรค์แพงไป เดี๋ยวชิงช้านรก นะครับคือแบบพูดง่ายๆพอขึ้นชิงช้าปุ๊บก็ลอยไปนรกเลย <laughs> อ่ะแตกต่างเราต้องแตกต่างนะครับเอาเป็นว่า อันนี้เราดูพลุนะครับตรงนี้มีพลุอยู่ทั่วประเทศนะครับ ใครที่อยากเห็นพลุสวยๆนะครับปีนได้ครับอนุญาตให้อนุญาตให้ปีนได้นะครับปีนเสาผมได้ทุกต้นนะครับ ตกมาผมไม่รับผิดชอบแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค
พวกเราทุกคนนะครับ
Happy New Year ทุกคนเลยนะครับ
ทุกคนเนี่ยขอให้กำลังใจสู่ชาวไทยทั่วประเทศ
จริงๆตามธรรมเนียมแล้ว Happy New Year สวัสดีปีใหม่ของเรานี่ต้อง สร้างปลูกฝังกันไว้นะครับจูบปากดูดลิ้นกันได้เลยนะครับ ยกเว้น ผมนะครับผมไม่เกี่ยว
สองเลยนะคะในตอนนี้ค่ะระหว่างที่รอชมความสวยงามของพลุนะคะยังไงเดี๋ยวเรา